นี่ดินมันเป็นดินถมนะเนี่ย ดินคล้ายๆกับแปลงของลุงเลยเนี่ยมีศิลาแลงแบบนี้นะเหมือนแปลงกระบินเลยเนี่ยมีศิลาแลงอย่างนี้คือดินที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ลงทุนเอา นะ นี่โอ้โห ชั้นหนึ่งเลย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาดูแปลงเพื่อจะปลูกไผ่ครับ น่าจะเป็นหน้าฝนนะตอนนี้สิบสองไร่นะครับอยู่แถวกระบินนี่หลังโรงแรมเลยนะต่อไปตรงนี้ก็จะสวยงามโรงแรมใครพักโรงแรมเนาะมองเห็นก็โอ้ทัศนียภาพสวยงาม นะครับก็จะเป็นซางหม่น ซางหม่นตอนนี้พื้นที่สิบสองไร่ นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นไอเดียกันนะครับว่าเดิมๆพื้นที่ตรงนี้ดินมันเป็นดินถมนะเนี่ย ดินคล้ายๆกับแปลงของลุงเลยเนี่ยมีศิลาแลงแบบนี้นะเหมือนแปลงกระบินเลยเนี่ยมีศิลาแลงอย่างนี้คือดินที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ลงทุนเอา นะ นี่โอ้โห ชั้นหนึ่งเลย ชั้นหนึ่งเลยตอนนี้มันแรงนะ อ่ะโอ้แต่ยังไงก็ยังดีครับ ยังไงก็ยังดีเรายังก็พัฒนาปรับปรุงไปเดี๋ยวเล่นพวกขี้ขี้ไก่ขี้อะไรรู้สึกว่าก็จะมีขี้วัวบ้างแล้วเนาะที่ที่มีอยู่เดิม นี้จะปลูกเนี่ยไอเดียก่อนจะเอาเป็น อ่าระยะอะไรครับนี่
อ๋อความกว้างใช่ไหม
อ่ากว้างยาวหรือก็เป็นไอเดียที่เจ้าของที่ดินคิดไว้ก่อนคุณเอกคิดไว้ก่อน
ใช่ว่า สี่คูณสี่ป่ะที่วันนั้นบอกให้ผม
สี่คูณสี่เนี่ยได้แต่ถ้าเราหวังเอาเงินได้ด้วย
อ่า
เพราะที่เนี่ยแหล่งเนี้ยมันเป็นแหล่งที่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าคุณมีนะ
ครับ
ได้ตังค์แน่
อืม
ก็แนะนำสองคูณสี่มันจะเพิ่มอีกเท่าตัว เพิ่มอีกเท่าตัวคือเราไม่ต้องการลำใหญ่มากนักเพื่อเอาลำไปค้ำทุเรียนลำใหญ่
อ่าขาย
เขามาตัดเอง
ขายไปส่งสวน
อ่าขายส่งสวนเขามาตัดเอง
เออ
เอาขี้หมูขี้หมาแย่สุด worst case คือยี่สิบบาท
อืม
แต่ว่าที่เขาซื้อกันยี่สิบห้า
อืม
กับสามสิบ
แต่ประกันแน่ไม่ลงต่ำกว่ายี่สิบแน่นอน
ยี่สิบเนี่ยเราคิดว่าแย่สุดๆเลยแบบโอ้โหมึงกดราคากูน่าดูเลยเงี้ยนะ
แย่สุดแล้ว อ๋อ ถ้าถ้าเอาลำปลูกถี่ถ้าได้ลำเล็กเอาไปใช้กับในในไร่สวนแต่ถ้าเกิดเอาลำใหญ่
สวนทุเรียน อ่าสวนทุเรียน เอาลำใหญ่เราจะไปเรื่องของพวกทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์
โอ้ อุ้ยผมว่าทำลำเล็กจะเร็วกว่านะเพราะว่าไอ้สวนพวกนี้มันเปลี่ยนทุกปี
ถูก ถูกนี่แหละคือความคิดผมเลยในแปลงผมนี่นะผมเล่นสี่ร้อยต้นต่อไร่
เออ อ๋อ
หนึ่งจุดห้าครับข้าง
จากสองร้อยเป็นสี่ร้อยเลย
อ่าข้างข้างนี้ สองจุดเจ็ด ครับ ข้างนี้นะกว้างนะข้างนี้ หนึ่งจุดห้า มันจะได้สี่ร้อยต้นต่อไร่เอาเช่านะเนี่ยผม เราก็เข้าปีที่เจ็ดเนี่ยถึงจะลำพอใช้ได้ละ
อืม
นะปกติถ้าเราพอมีทุนแล้วเนี่ยนะเราอัดบำรุงปุ๋ยเนี่ยนะปีที่สี่ก็เริ่มเริ่มเล็มปีที่ห้าคือเต็มที่
อืม
เริ่มเล็มหมายความว่าได้บ้างลำสองลำตัดออกไปแต่เราตีว่าปีที่ห้าเนี่ยคุณตีไว้เลยถ้าเรามีระบบน้ำนะหมายความว่าเราทำน้ำด้วยแต่ถ้าเกิดเราบางทีเรากลัวบางคนนี่กลัวมากๆคือเรามาตั้งอะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้พวกม้าพวกไอ้ยาเสพติดมันมันลักหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อของหาย
เขากลัวกันมากของมันหายครับ
อืม
ปวดหัวไอ้เงินนะมันอาจจะไม่เยอะสำหรับบางคนนะแต่มันปวดหัวไงโอ้โหมันลักโน้นงี้มันก็เสียดายใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยเล่นแบบนี้แหละที่ผมไปทำคือปั๊มเบนซินก็เก็บกลับไปปั๊มเบนซินก็เก็บกลับไปแบบลุงก็ได้
อืม
ลุงเล่นสี่ร้อยต้นต่อไร่แต่อันนี้อาจจะสอง สองคูณสี่เพื่อให้มันมีอ่ามีพื้นที่เข้าได้ทุกแปลง
อืม
ถ้าสองคูณสี่ สิบสองไร่ก็จะใช้ถึง สองพันสี่ สิบสองคูณสองเข้าไปก็
อืม
สองพันสี่
สองพันสี่
สองพันสี่ อันนี้ไอเดียก่อนนะถ้าอันนี้คือปลูกแล้วทิ้งเลยนะไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดเราดูแล
ปลูกดูแลเป็นเท่าไหร่
ดูแลก็แล้วแต่ว่าดูแลกันยังไงต้องคุยรายละเอียดอย่างแปลงเนี้ยแปลงสุวินทวงศ์นี่นะดินเขาโหดมาก
อืม
อ่าค่าปลูกยี่สิบบาทเขาจ่ายแต่เขาก็ขอหน่อยนะว่ามีปุ๋ยมีขี้วัวมีอะไรเราก็โอเคยวนยวนไปแต่ทีนี้เขาก็ดีดินเขาโหดเนี่ยนะก็ให้เราไปไปปลูกแล้วก็ไปซอยอย่างเงี้ยท้องข้างเขาเนี่ย
อืม
ให้ดินมันหลวมเนี่ยเขาให้ยี่สิบบาท
อืม
อ่าเท่ากับว่าแปลงนี้เฉพาะค่าปลูกยี่สิบอ่าค่าซอยดินอีกยี่สิบทีนี้นั่นก็คือค่าปลูกจบไปแล้วทีนี้น้ำเขาไม่มีระบบน้ำเหมือนกันขนาดเป็นร่องร่องร่องสวนนี่นะไปครั้งหนึ่งสี่พัน
อืม
ค่าปั๊มเราค่าน้ำมันเราค่าเดินทางเรา สี่พัน บาทต่อไปหนึ่งครั้งใหม่ๆเราบอกว่าสิบครั้งไอ้สิบ สิบวันไปครั้งหนึ่งเขาบอกห่างไปเขาเอาทุกเจ็ดวัน
อืม อ่า
อ่ะก็โอเคเขาปลูกไปแล้วเขาก็ลุยเลย
ก็คือลงทุนช่วงแรกๆให้มันติดก่อนแล้วครั้งนี้
ให้มันติดก่อนถ้าหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆไอเดียเขาคือขอสามเดือน
อืม อืม
เราก็ถือว่าเราหน้าแล้งก็ย้วนๆกันไปอะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะ
อืม
ทีนี้ก็คือเขาก็เลยอยากจะให้มันทีๆหน่อยสมมติสามวันไปทีได้ไหมอะไรเงี้ยเราบอกโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเพราะมันไม่คุ้มกันแต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ไกลอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณเอ็กซ์ก็ลองไปคิดดูว่าจะให้ดูแลกันแบบไหนของที่นั่นเราลดน้ำทีนึงก็คือ
อืม
สี่พัน บาท
อืม
ค่าน้ำมันเราอะไรเราไม่ต้องยุ่งเลยยิ่งถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้มีระบบไฟก็ปั๊มอัดแต่เราก็อัดน้ำคนเขาเรียกออกแรง
อ่า
เขาซื้อปุ๋ยมาอะไรมาแล้วเขาก็ถามเราละจะเอาอะไรบ้างอะไร
อ่า ใช้อะไรบ้าง
เออถูกต้อง
ลงเงินอย่างเดียว
เออ
เออ
อ้าวอันนี้ให้เห็นสภาพครับอ่าโอเคลุงกลมมาสำรวจแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ